ซวยแล้วไง ลืมคิดไปเลยว่าอาจจะมีคนเข้ามา ถ้าครั้งนี้ฉันทำผิด ความไว้วางใจทั้งหมดที่เขามอบให้ฉัน จนถึงตอนนี้ สูญเปล่าแน่ ในสถานการณ์แบบนี้บอกความจริงคงดีกว่า แทนที่จะโกหกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ โดยเฉพาะกับคนอย่างประธานจิน จริงๆแล้ว ผมอยากรู้นะครับ อยากรู้ เรื่องอะไรล่ะ ผมเพิ่งอ่านบทความเกี่ยวกับอาจินมอเตอร์นะครับ แต่เมื่อผมมาพบคุณปู่ และเห็นสิ่งนี้ ผมอยากรู้ว่าสิ่งที่คุณปู่มี และบทความมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ขอโทษที่ทำเรื่องโง่ๆนะครับ เอาล่ะ จะตอบสนองยังไงกันนะ ถ้าเป็นประธานจินก็น่าจะชอบอะไรแบบนี้สิ ความอยากรู้อยากเห็นของวัยนี้ หลังจากที่ได้เห็นกระดาษและความโลภที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ในเวลาสั้นๆ ยิ้ม ไม่เป็นอะไร ความอยากรู้ของหลานได้รับการแก้ไขแล้วหรือยังล่ะ ฉันคิดถูก ผมเห็นแค่ส่วนสั้นๆเท่านั้น เลยไม่แน่ใจนะครับ น่าเสียดายที่ความอยากรู้ของหลานไม่ได้รับการแก้ไข การมีทัศนคติที่ดีในการแก้ปัญหาเป็นเรื่องที่ดี แต่คราวหน้าอย่ามาตอนที่ปู่ไม่อยู่นะ โอเคไหม ครับปู่ ขอโทษครับ ฮ่าฉันรีบจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาทันที แต่อนาคตนั้นแหละตัวปัญหา ฉันคิดว่าฝ่ายนี้น่าจะมีแผนครอบครองอาจินมอเตอร์ แต่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลย หากเป็นแบบนี้ ฉันคงต้องหาอย่างอื่นเพื่อพลิกสถานการณ์ จะทำยังไงดีล่ะ ใช่แล้ว ไม่ใช่ว่าฉันต้องหยุดปู่ แต่รัฐบาลเองต่างหากต้องทำให้ได้เพื่อไม่ให้รัฐบาลไม่มีเวลาแม้แต่จะสนใจรายงานที่กลุ่มซุนยางทำ เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานี้กันนะ หลังจากการตรวจสอบแล้ว มันเป็นเรื่องจริงครับ มีการเปิดเผยว่า จุนฮีซู ประธานฮันบุกรุ๊ปได้ซื้อที่ดินล่วงหน้า และนักการเมืองเองก็ได้รับเงินบางส่วนจากเบื้องหลังด้วยครับ ดูเหมือนจะเป็นความคิดที่ดีที่จะงดเว้นการติดต่อกับบูเฮาส์ในขณะนี้นะครับ ดูเหมือนว่าไฟคงจะไม่ดับง่ายๆ ดังนั้นเราจึงระงับการซื้อหุ้นของอาจีนมอเตอร์ไว้ก่อนครับ ไอ้แก่น่าสมเพช ฉันได้บอกทางปกครองแล้วว่าไม่ควรทำประโยชน์ในที่ดินนั่น วางมือซะ ครับท่าน ความจำเป็นสำหรับการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศ และแผนสนับสนุนของรัฐบาล ฉันจำได้ดี จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งกว่าประเทศจะเข้าสู่ความวุ่นวาย แต่ข้อมูลที่ฉันเผยแพร่โดยไม่ระบุตัวตนไปยังสื่อเดิมจะระเบิดในที่สุด ถ้าเป็นแบบนี้ พวกเขาจะไม่มีเวลาพิจารณาข้อตกลงจากซุนยาง ไม่สิ พวกเขาคงจะค่อนข้างสั่นคลอนอยู่พักหนึ่ง ดังนั้นพวกเขาจะไม่มีเวลากังวลเกี่ยวกับสิ่งอื่นๆ ขอบคุณจริงๆ ที่ฉันรักษาอาจีนมอเตอร์ไว้ได้ ลุง ตอนนี้ลุงจะทำงานกับผมได้หรือยัง ฮะ เลิกทำงานที่ Power Share และมาทำงานที่ Fantasy Investment เถิดนะครับ ยังไงก็ได้ 2% ของหุ้นอยู่แล้ว เรายังทำเงินได้มากมายอีกด้วย ดังนั้นเราจ่ายเงินเดือนที่สูงได้นะ แต่ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้นหรอก เฮ้อ ทำไมล่ะครับ เธอซึ่งเป็นเจ้าของหุ้น 98% ตัดสินใจลงทุนตามหลักเหตุผล และผลลัพธ์ก็จะประสบความสำเร็จเสมอ ในสถานการณ์แบบนี้ ฉันต้องทำอะไรอีกล่ะ จริงไหมล่ะ หืม นี่มันไม่ดีเลย วิธีโน้มน้าวอื่นๆล่ะ ผมจะตั้งสาขาที่เกาหลีด้วย ผมวางแผนที่จะเก็บเงินบางส่วนไว้ในเกาหลี และบริหารจัดการมัน อีกอย่าง ปู่ไม่มีเงินสินบนงั้นเหรอครับ ระหว่างการตรวจสอบของโอเซฮยอน ผู้ดูแลเงินของฉัน ฉันพบว่าเขามีความสามารถนั้น ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันฝากเงินสินบนของปู่ ให้กับโอเซฮยอนเมื่อไม่นานนี้ ประธานจินบอกสิ่งเหล่านี้กับโดจูนแล้วงั้นเหรอ นั่นเป็นเหตุผลที่โดจูนขอข้อมูลขั้นสูงจากประธานจินสินะ เพราะผมจะหมุนเงินที่ผมลงทุนไปกับมาร์ตินคอมพิวเตอร์เท่านั้น เงินสินบนของปู่และเงินที่เหลือถูกจัดการโดยลุงใช่ไหมล่ะครับ อะไรนะ เธอกำลังบอกว่ากำลังจะดึงเงินที่เธอลงทุนในมาร์ตินคอมพิวเตอร์งั้นเหรอ ใช่ครับ ผมคิดว่าจะดึงออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ บ้าหรือเปล่า มาร์ตินคอมพิวเตอร์เป็นเหมือนเหมืองทองที่ให้ผลกำไรตอบแทนสูงสุดทุกวันเชียวนะ ทำไมถึงอยากจะดึงออกกันล่ะ มันไม่ได้ลดลงแม้แต่ครั้งเดียว เธอจะขายหุ้นระดับเพชรจริงๆเหรอ ค่อยคุยเรื่องนี้ทีหลังเถอะครับ ลุงคิดยังไงกับสิ่งที่ผมพูดก่อนหน้านี้ครับ ลุงคิดยังไงกับสิ่งที่ผมพูดก่อนหน้านี้ครับ แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับ นี่ไม่ใช่ข้อตกลงอย่างเป็นทางการ แต่เป็นการแลกเปลี่ยนมากกว่า ฮะ เจ้าเด็กน่ารำคาญ เราจะพูดเรื่องนี้กัน เมื่อฉันได้แยกแยะสิ่งที่ต้องการแล้ว ค่อยมาคุยกันใหม่ก็แล้วกัน ฉันทำได้ มันไม่สำคัญว่าเขาจะขออะไรตอบแทน เพราะว่าฉันตั้งใจจะฟังทั้งหมดที่เขาขออยู่แล้ว สิ่งที่ฉันต้องการในตอนนี้คือผู้ใหญ่อย่างโอเซฮยอน คนที่ไม่ปฏิบัติกับฉันเหมือนเด็ก แต่ยังคงฉลาดและมีประสบการณ์มากมาย ที่สำคัญคือบุคคลที่มีอาชีพ ที่ไม่มีใครในโลกเทียบได้ คนเดียวที่สามารถแทนที่ฉันได้ จนกว่าฉันจะโตเป็นผู้ใหญ่ ก็คือโอเซฮยอน ขอถามอะไรหน่อยสิโดจุน เธอวางแผน ที่จะใช้เงินจากมาร์ตินคอมพิวเตอร์หรือยัง ผมวางแผนที่จะลงทุนในญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่น ไม่ เธอก็เห็นเอกสารแล้วนี่ เมื่อฟองสบู่แตก ญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งที่เผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุด ลุงครับ โอกาสที่ดีที่สุด มันจะอยู่ในวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดเสมอ ลุงก็รู้นี่ครับ เธอ นั่นคือเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จไง หนึ่งในล้านคนเลยนะ ที่คว้าโอกาสในช่วงวิกฤตได้ พวกเขาทั้งหมดต้องตกอยู่ในวิกฤตและตายในที่สุด ลุงไม่เชื่อเหรอครับ ว่าผมเป็นหนึ่งของล้านนั่นน่ะ อย่ายิ้มแบบนั้นมันน่าขนลุก